โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Rabbit Gaming Time for Channel ครับ
มาแล้วครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพิชิตเควินด่านเควินกัน นี่เควิน
เควินสองแล้ว
2ครับมาคือพระเจ้า2นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
เราต้องทำอาหารให้หมาหรือเปล่า อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เอาปลามาสับ เอาแป้งมาสับ เอาแป้งมาสับด้วยเฮียแล้วไปปั่น แล้วกลายเป็นอะไรเนี่ย
หนม หนมจีบปลาเปล่าติ่มซำ
Chop meat and veg mix แล้วเควิน โอ้โห เควินนั่
ไอ้ มีเข่ง
งไอ้นี่อยู่คนเดียวเลยนะแครอท
เสิร์ฟเควิน
สับสับสับอยู่ไหนสับสับอยู่นี่สับ
เดี๋ยวแป้งคืออ๋อ
สับ
หาแป้งอยู่
สับแล้วไงสับแล้วก็เอาไปนึ่งสับแล้วกูแล้วเอาไปนึ่ง
อืมแป้งเข้าเครื่องแล้ว
สับทำไมกูเอาไปนึ่งไม่ได้อ่ะ
ตัวแป้งเข้าเครื่องไว้สองอันแล้วนะ
อ๋อมันต้องผสมกันก่อนแป้งเข้าเครื่องแล้วมึงก็เอาไอ้นี่มา
อ๋อ งั้นอันนี้เดี๋ยวกูเอาแครอทไปเสิร์ฟเลยนะ
ไม่มันต้องเอาใส่หม้อนึ่งซึ้ง
ต้องเอาจานเสิร์ฟป่ะ
ต้องไปเอาใส่ซึ้งเอา ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยใส่ซึ้งเอาไปใส่ซึ้ง
นี่ไง
แล้วก็ซึ้งไปตั้งเอาตั้งอยู่แล้วนี่ว่า
อ่านึ่งแล้ว
แล้วไงต่อ แป้งกับเนื้อกูทำแป้งเนื้ออยู่ไหนเนื้อ ไอ้เหี้ยไม่บอก
อ๋อเดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปเสิร์ฟก่อนแล้วกัน พอเข้าใจละ ไอ้บีบ เมนูแรกเสิร์ฟ
เมนู2
เมนูสองอยู่ไหน
นี่เสิร์ฟแล้ว
อ่า ต่อไปกุ้ง
จานเราต้องล้างจานด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ยจานอยู่ไหน
นี่จานขึ้นตรงนี้
ไม่ใช่จานกูอ่ะ จาน
นั่นไง
ทำไมไม่ได้อะอ๋อกูยังไม่ได้นึ่งไอ้เหี้ย
อ้าว อ๋อ แล้ว
แล้วไงต่อ กู เนื้อเดี๋ยวกูเอาเนื้อก่อน
เอาไปเนื้อไปเสิร์ฟเดี๋ยวก็กุ้ง
นี่อาหารหมามันแดกดีเหลือเกิน มึงทำอะไรอยู่มึงทำอะไร
เดี๋ยวจะทำแป้งกับกุ้งเมื่อกี้กูล้างจาน
มึงทำกุ้งไว้ยัง
นิวทำแป้งกับกุ้ง กำลังหยิบ
อ๋อมึงทำกุ้งกูทำเนื้อกูทำเนื้อ
เอ้ย อ่ะใส่แล้วแป้งกับกุ้งทำแล้ว
โอเค แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหนแป้งอยู่นี่
แล้วปลาล่ะ
ลองล้างจานล้างจาน
จานกูล้างไว้แล้วนะ
แล้วทำไมรถเขาทำอะไรเขาจะชนเราเหรอ
ปลานึ่งอย่างเดียวเหรอ อ๋อปลานึ่งนี่ทำปลานึ่งกันนะ
ไม่ได้อีกไอ้เหี้ยกูต้องเอามันไปนึ่ง
อ้าวแป้งกับกุ้งแป้งกับอะไรอ่ะ
ถอยไปเซ
อ่ะแล้วถึงไหนแล้วกูยังงงอยู่ปลา ปลาเดี๋ยวกูไปเอาปลาก่อน ปลาเลยยังไม่ถึงปลานี่เอาไว้ก่อน
ไม่มันต้องกุ้งนี่ไงกุ้งไว้ก่อน
อ่ะแล้วแป้งกับเนื้ออ๋อนึ่งอยู่
ฮะ นึ่งอยู่ปลาแป้งกับเนื้อนึ่งอยู่
อ่ะมึงเอาไปเสิร์ฟงั้นกูทำต่อแป้งกับ
ปลา
แครอท
แครอทมึงทำแป้งกับแครอทกูทำปลา
อ่าทำแป้งกับแครอท
ปลานี่คือปลาดิบใช่ไหม
ปลานึ่งเลยปลาสับแล้วนึ่ง
อ๋อ อ๋อเขามีสัญลักษณ์อยู่ข้างล่างด้วย
เออ
แป้งแครอทแล้วมึงต้องเอาแป้งแครอทมานึ่งกูเอา
แป้งแครอท ปลา
เนื้อไปสับก่อน เนื้อกับแป้ง เหี้ยติดติดติด
แป้งแครอทนึ่งแล้วนะ แล้วมึงทำอะไรต่อ
อ้าวแล้วมึงไม่ใส่แป้งอ่ะอ๋อปลา
ปลาเฉยๆเสิร์ฟเลย แล้วจานไปไหนหมดละ
ไม่กูต้องรอแครอทไง
อ่า
จาน
อ่า ล้างอยู่ล้างอยู่
ต้องล้างอ๋อ ตะกี้มันจานมันโผล่ตรงไหน
มันวางอยู่เฉยๆแล้วเออไปเสิร์ฟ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 
เอาปลาไปเสิร์ฟ
ปลาเสิร์ฟ อืม แล้วอะไรอ่ะแป้งกับเนื้อทำยังนึ่งอยู่รอเสิร์ฟอ่ะพอแล้วมั้งหมดเวลาไม่ทันละ
นึ่งอยู่ มึงรอเสิร์ฟเข้าไปเลย
ไม่ทันละ
ทัน
เพื่อ
ไหมทันไม่ทัน
ได้ไหม605
605
เสิร์ฟอาหารหมาโอ้โห
ไม่ถึงโอ้โห 640ไม่ใช่อาหารหมาห่าอะไร อ่ะทำไม
เจ้าเควิน
แม่ง
หมาน้อยเควิน
ดูดิมุมขวาบนนั่ง
หมาน้อยเควินกินติ่มซำเราต้องไปหาติ่มซำกินบ้างแล้วเนี่ย
พร้อม เอาไปหาที่ไหน
อ่ะกูสับเนื้อให้นะ
ไอ้เหี้ยกูผิดทางกูผิดตัวกูดูผิดตัว
อ่ะ กูสับเนื้อนะ
มึงสับเนื้อกูสับกุ้งอ่ะกูสับกุ้งมึงก็เอาแป้งไปใส่ด้วย
อ่ะไปใส่ไปเลย อ่ะ อ่ะนึกว่าหยิบแป้งมาให้ อ่ะ
โอเค เอาปลา
เนี่ยเอาไปเดี๋ยวกูรอใส่ไอ้นี่แหละ
นั่นมาย้ายโต๊ะกูอีกมาย้ายโต๊ะกูอีก
เอาปลาใส่ยังปลาใส่แล้วเหรอแล้วมึงนึ่งไอ้นี่ต่อนึ่งอันนี้
กูต้องเอานึ่งเนี่ย จาน
กูไปเสิร์ฟก่อนแป้งเนื้อ
ปลากูไปเอาปลามึงเสิร์ฟนะมึงเสิร์ฟที่เหลือเลยนะอ่ะ
อ่า
กูเอาปลาไป ปลาไปนึ่งปลาไปนึ่งปลาไปนึ่ง
จีบเนื้อแล้วกุ้งก่อนนี่หว่า โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโล กุ้ง จีบกุ้งแล้วก็ปลานึ่งไปแล้ว
เอาสัตว์กูนึ่งไว้สองอันเลย
แล้วปลา
ชิบหายละ
อาจารย์ก่อน
กูต้องล้างจานอ๋อนี่จานมาโผล่ตรงนี้อ่ะ
กูเก็บเสิร์ฟไปก่อนนะ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย
แครอทกับแป้งแครอทกับแป้ง
แครอท เอาแป้งใส่มาแล้ว
กูเอากุ้งอ้าวแครอทมึงไปสับแครอท
เออไปเองจัดการเอง
เฮียกูสับทำไมหยิบไม่ได้ แป้ง โอ้ แม่งเปลี่ยนตำแหน่งหางง
เอ้ยเบียดเอ้ย นึ่งแล้ว นึ่งแครอทกุ้งแล้วต่อไปอะไรเนื้อ ทำเนื้อนะ
อ้าวแล้วไอ้ปลา
มึงทำเกินไว้วางไว้งั้นน่ะ
กูทิ้งเลยแล้วกัน จานไหนเนี่ย
ซึ้งไม่ว่างเหรอจานเอาไว้เดี๋ยวล้างก่อน
ไอ้เหี้ย
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
แล้วจานอยู่ไหน
เอาแครอทเสิร์ฟก่อน กูล้างอยู่อ่ะกู
ไม่ใช่จานกูทำหล่นเหรอ เนี่ย ไอ้เหี้ยไป
อ่ะไปเสิร์ฟก่อน แล้วอะไรเสิร์ฟกุ้งใช่ไหมอ่ะกุ้ง แล้วเนื้อเอารอเนื้อ เนื้อแล้วก็แครอท
อ่ะกูไปเสิร์ฟเองเนื้อ
นะกูทำแครอท
อ่ะอย่าไม่ลง หยิบสิครับ
แครอททำแล้วแล้วก็เนื้ออีกอันนึงเดี๋ยวกูทำกูเตรียมไว้มึงเตรียมเอาไปนึ่งนะ
เนื้อแป้งอ่ะกู
เตรียมไปนึ่งเลย
ไปนึ่ง อ่ะไปนึ่งละ นึ่งอยู่ อ่ะเดี๋ยวกูล้างจาน พี่กุ้ง
เสร็จแล้วเหลือใส่ซึ้งแล้วก็แป้ง แล้วแป้งเนื้อแล้วก็ปลาเดี๋ยวใส่ปลา ปลานึ่งน่าจะสุดได้ที่ปลานึ่งมั้ง ไม่งเข็นอยู่นั่นน่ะ
มึงจะทำอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
อ่ะปลานึ่งแล้วรอเสิร์ฟแล้ว
เอามึงรอเลยมึงรอเสิร์ฟเลย
ทานปะ
โอเค 3 2 1 0 เฮ้ย
โอ้ยผ่านเว้ย
โอ้ แดดเหี้ย หมาพระเจ้าเรื่องมากอีกค่ะมึงต้องนึ่งต้องโอ้ย
หมาน้อยกินติ่มซำ
มาน้อยแดกติ่มซำ
หมาน้อยรับทานติ่ม โอเคผ่านแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย
สำเร็จ
สำเร็จเสร็จไปด้วย706นะฮะก็ ขอ จบตอนนี้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่กับ
เท่านี้ก่อน
Rabbit Gaming Overcook อันนี้คือ Overcook 2 เองนะถ้าไป All You Can Eat แม่งเล่นยากขนาดไหนโอเคเจอบาย
บ๊ายบายครับ